เวลา สิบสามนาฬิกาห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกา
เล่าขาน
งานวิจัย
โลกกว้าง การค้นคว้าไม่สิ้นสุด
ความรู้ใหม่ค้นพบได้ทุกวัน เล่าขานงานวิจัย
เล่าขานงานวิจัย เรื่องเล่าสนุก
สาระครบครัน พบกันได้แล้ววันนี้ที่นี่เอ็มเอสยู
พบกันได้แล้ววันนี้ที่นี่เอ็มเอสยู Radio
Radio
ความพิเศษอะไรเดี๋ยวเราสักครู่เราติดตามกันค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอต้อนรับท่านอาจารย์นะคะแล้วก็เข้าสู่รายการเล่าขานงานวิจัยเชื่อแน่ว่า งานวิจัยชิ้นนี้ก็จะเป็นอีกหลายๆท่านที่ ว้าวมีความน่าสนใจมากมากเลยนะคะอาจารย์แล้วก็
ค่ะ
ท่านเป็นนักวิจัยท่านหนึ่งของมหาวิทยาลัยมหาสารคามที่นำผลิตภัณฑ์มันแกวซึ่งเป็นมันแกวของ ของจังหวัดมหา
อำเภอบรบือค่ะ
อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะคะซึ่งก็จะปลูกกันมากนำมา
ค่ะ
ทำเป็นเครื่องดื่มไวน์ไร้แอลกอฮอล์แปรรูปมันแกวซึ่งจะเป็นการเพิ่มมูลค่าช่วยเกษตรกรใช่ไหมคะอาจารย์จังหวัดมหาสารคามให้มีรายได้
ใช่ค่ะ ค่ะ เพิ่มมากขึ้นค่ะ
มากมากขึ้นแล้วก็จังหวัดมหาสารคามนั้นก็จะตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยแล้วก็มีสภาพภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้าร้อนอากาศร้อนพูดง่ายๆ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมีที่ดินเหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกหลากหลายชนิด พืชเศรษฐกิจในจังหวัดมหาสารคามที่สำคัญของการเกษตรก็จะสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่โดยเฉพาะมันแก้วนะคะอาจารย์ก็ถือได้ว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งของจังหวัดมหาสารคามเนื่องจากมันแก้วนั้นมีความต้องการน้ำน้อย
ค่ะ
เดี๋ยวดูแลง่ายใช่ไหมคะอาจารย์นะคะนี้คน
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ชาวบรบือถึงนิยมปลูกเพราะปลูกเพราะขึ้นได้ง่าย
อ่าศัตรูพืชศัตรูพืชก็น้อยด้วยค่ะ
ค่ะแล้วมันแก้วนั้นก็เป็นพืชใต้
ค่ะ แล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถทานได้ มันไม่ช่วย มันไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงขึ้นนะคะ
ค่ะ
อันที่สองที่เราเห็นก็คือฤทธิ์ทางเภสัชวิทยา คือมีการศึกษาก็เป็นคณะเภสัชของเราเอง มามหาลัยมหาสารคามเนี่ยจำได้ว่าเราเคยพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางจากมันแก้วทำเป็นเซรั่มใช่ไหมคะก็คือทำให้ผิวขาวขึ้นนะคะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีองค์ประกอบของกลุ่มไฟโตเอสโตรเจนฉะนั้นพอทานเข้าไปมันเหมือนกับเออเป็นเหมือนฮอร์โมนเพศอะค่ะทานก็คือบำรุงผิวพรรณลดการสร้างเม็ดสี
ค่ะ
อ่าแล้วก็ทำให้เป็นหนุ่มเป็นสาวนะคะก็คือเขาเรียกว่าอะไรสาวตอนปีอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้ตัวเองก็เลยมาคิดว่าเออถ้าสมมุติว่าเอาไปทาได้เนี่ยถ้าไปกินมันไม่ดีกว่าเหรอเพราะทาเนี่ยมันอาจจะปลิวหายไปก็ได้ถูกไหมหรือว่าผิวแต่ละคนหรือกระบวนการรับ วิตามินหรือสารบางอย่างที่เข้าไปในผิวมันก็แตกต่างกันออกไปเนาะมีน้ำมันบ้างบางคนผิวมันบางคนผิวไม่มันก็เลยมีความคิดว่าเราหาอะไรก็ได้ทำให้มากินได้ดีกว่าค่ะ อันอ่านะคะถัดมานะคะ ตัวเองด้วยก็ทำวิทยานิพนธ์ด้วยทำทำวิจัยด้วยนะคราวนี้ คือต้องต้องบอกก่อนว่าในตัวของ เอ่อไวน์มันแก้วเนี่ยเป็น วิจัยต่อเนื่อง ในครั้งแรกเนี่ย เรามองว่าเราเอามันแก้วมาทำไซรัปก่อนเพราะเราพบว่ามีน้ำตาลมีอินูลินเนาะฉะนั้นถ้าอินูลินเข้มข้นมากๆเนี่ยมันน่าจะดีถูกไหมคะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือตัวเขาเนี่ยมีน้ำมาก ตอนแรกก็มาทำเป็นไซรัปปรากฏว่าได้ยิวน้อยมากเลยค่ะได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ คือมันแก้วโลนึงเนี่ยได้น้ำตาลอยู่ประมาณสักสิบกรัมร้อยกรัมอย่างเงี้ย พอเวลาจะขายก็ราคาแพงถูกไหมคะ ปีถัดมาเราก็เลยมารู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะ มันน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านั้นถ้าเราไม่ต้อง ทำให้มันระเหยล่ะเราเอาน้ำมันมาเลยอ้าวคราวนี้ได้ละอยากได้มันแก้วมันแก้วมีประโยชน์นะเออได้ช่วยเกษตรกรด้วยอย่างที่บอกถูกไหมคะก็คือมันแก้วล้นตลาดปั๊บ เราก็สามารถเอามาแปรรูปอ่าแล้วก็เอามาทำอะไรล่ะที่ใช้น้ำมันแก้วได้อ๋อก็ต้องเป็นกลุ่มเครื่องดื่มแล้วเครื่องดื่มอะไรล่ะที่เป็นน่าสนใจที่มีมูลค่าเพิ่มก็ต้องมาคิดจะทำน้ำมันแก้วเฉยๆไหมจะทำเหมือนเป๊ปซี่ไหมเป็นน้ำอัดลมขอโทษนะคะเป็นน้ำอัดลมไหมหรือจะทำเป็น เครื่องดื่ม เอ่อแอลกอฮอล์ คราวนี้ก็มาคิดว่าเออคนไทยเราชอบสังสรรค์ ถูกไหมคะทุกเทศกาลเลยต้องมีการรับประทานเครื่องดื่มเป็นการสังสรรค์การเครื่องดื่มเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพียงแค่ ของที่กินเพื่อแก้กระหายมันเป็นเรื่องของระดับชั้นเป็นเรื่องของหลายอย่างเนาะเป็นเรื่องของวงสังคมเป็นเรื่องของความเป็นเพื่อนนะคะฉะนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่า เออถ้าเราเอามันแก้วอะมาทำเป็นเครื่องดื่มแล้วเครื่องดื่มที่มีมูลค่าอะไรเราก็เลยไปจับที่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็คือเครื่องดื่มไวน์ค่ะคราวนี้พอเครื่องดื่มไวน์ปั๊บ เอ๊ะ แล้วปัญหาก็คือว่าปัจจุบันนี้เรายังมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง สถานศึกษาถ้าลงหมักไวน์ก็สนุกแน่ถูกไหมคะเราก็เลยต้อง เราก็เลยต้องคิดว่าเราจะแปรรูปอย่างไรมันก็เลยกลับมาเป็นโจทย์ก็คือไวน์ ไร้แอลกอฮอล์ก็คือไวน์ non
ค่ะคราวนี้ไวน์ที่ท่านอาจารย์ได้มีการพัฒนามีกี่แบบคะอาจารย์
ที่เราพัฒนาตอนนี้มีสองแบบต้องต้อง มีเรื่องเล่ายาวเรามีเวลากันใช่ไหมคะมี
ค่ะ มีเวลาค่ะอาจารย์
มีเรื่องเล่ายาวคือจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเราจะพัฒนาแบบเดียว
ต้อง ขออนุญาตคุณผู้ชมและคุณคุณผู้ฟังก่อนนะคะว่าวันนี้ท่านไม่ได้
กรณีของเราเนี่ยคือถ้าเป็นไวน์ธรรมดามีแอลกอฮอล์อยู่แล้ว
ค่ะอาจารย์
เมื่อมีแอลกอฮอล์อยู่แล้วมันก็ตัวแอลกอฮอล์มันก็รักษาคุณภาพได้อยู่แล้วแล้วเขาก็สามารถคุ้มครองตัวเองได้พูดง่ายๆคือเชื้อโรคมาแอลกอฮอล์ ฉีดปั๊บก็จะตายอะไรเงี้ยค่ะแต่พอเราดึงแอลกอฮอล์ออกเนี่ยความสามารถในการคุ้มครองตัวเองเขาอาจจะลดน้อยลง
ค่ะ
เราก็ต้องปรับให้เขามีลักษณะที่เรียกว่าเป็นอาหารที่เรียกว่า high acid food ก็คือมีความเป็นกรดมากขึ้นอย่างเครื่องดื่มของเราเนี่ยความเป็นกรดคืออยู่ประมาณ สี่จุดสี่ อย่างเงี้ยค่ะพอเป็น high acid food เชื้อก็เกรงกลัวแล้วขณะเดียวกันพอเรา
ค่ะ
แต่ถึงแม้จะเชื้อเกรงกลัวความเป็นกรดแต่เชื้อบางอย่างก็ต้องการอากาศ เนอะไหมคะเราก็ใช้วิธีในการอัดคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปก็คือในขวดเนี่ยไม่มีออกซิเจนละ
ค่ะ
มีแต่คาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นก๊าซที่ไม่เหมาะต่อการเจริญเติบโตของใครเลยแม้กระทั่งเราเอง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
<laughs> ค่ะ นั่นแหละค่ะก็เลยกลายเป็นที่มาว่าทำไมเราต้องอัดก๊าซออกมาแล้วก็ก๊าซที่เราอัดเนี่ยเราอัดประมาณหนึ่งร้อย พี เอส ไอ ความซ่านี่น้องๆเป๊ปซี่น้องๆน้ำอัดลม
อ๋อ ค่ะ
ค่ะยิ่งเก็บไว้นานยิ่ง aging ตัวแก๊สกับตัวน้ำเขาจะสร้างรสชาติใหม่ความซ่าความนั้นก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
มันเลยทำให้สามารถที่จะเก็บได้นานเนี่ยค่ะก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำเป็น
ค่ะ
sparkling แล้วก็อีกอย่างค่ะนั่นแหละค่ะ
อ๋อ คราวเนี้ย เอ่อ หลังจากที่เรา sparkling เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อายุ เอ่อ ของไวน์ขวดหนึ่งเนี่ยค่ะอาจารย์ จะสามารถอยู่ได้
นานแค่ไหนค่ะ
นานแค่ไหน
ตอนนี้ที่เราที่เราศึกษาเนี่ย หกเดือนขึ้นไป
ค่ะ
ค่ะเหมือนไวน์ทั่วๆไปเลยค่ะยิ่งเก็บนานยิ่งอร่อย
โดยที่เราเอาวางไว้ที่อุณหภูมิห้องได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
อ่า เอ่อ ในปัจจุบันนี้เรายังแนะนำให้คืออย่างนี้ค่ะการ aging ไวน์เนี่ยเราจะต้องใช้ตู้ควบคุมอุณหภูมิประมาณปกติไวน์ทั่วๆไปจะเก็บแบบนี้อยู่แล้วเพราะว่า
อ๋อค่ะ ค่ะ
พอได้ความเย็นนะคะมันจะเกิดกระบวนการที่ว่า aging
ค่ะ
มันจะมีการสร้างกลิ่นรสพวก phenolic compound พวกฟลาโวนอยด์ที่มันอยู่ภายในน้ำผลไม้ที่เรามาทำไวน์เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเกิดการสร้างมีการพัฒนามากยิ่งขึ้นคราวนี้ถ้าเราเกิดเราเก็บไว้อุณหภูมิห้องบางทีอุณหภูมิห้องมันไม่ได้แน่นอนเสมอไปคือควบคุมอุณหภูมิเนี่ยคือเรารู้ว่า temp เท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่
ค่ะ
แต่อุณหภูมิห้องเนี่ยเราไม่รู้วันนี้ฝนตกวันนี้อากาศร้อนฉะนั้นกระบวนการที่มันเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอะค่ะมันก็อาจจะส่งผลต่อการเก็บกากก๊าซ ถูกไหมคะหรือไม่ก็อาจจะส่งผลต่อคุณภาพของไวน์หรือของเครื่องดื่มชนิดนั้นๆเอ่อน้ำอัดลมก็เช่นเดียวกันถ้าเราตั้งไว้ข้างนอกเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถึงแม้จะใส่ขวดเพชรแต่มันก็จะมีการแลกเปลี่ยนก๊าซฉะนั้น
อ๋อ ค่ะ
ความซ่าหรือความ
ก็จะหมดไป
อ่าอาจจะน้อยลงอย่าใช้ว่าหมดไปเพราะมันอยู่ในมันอยู่ในน้ำมันมันมีพันธะกันแน่นหนา
อาค่ะ ค่ะ
มันอาจจะน้อยลงมันก็อาจจะไม่
ค่ะ
คือมันไม่เป็นที่คือพูดง่ายๆไม่ไม่ตรงตามเจตจำนงของผู้ผลิตอย่างนี้แล้วกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวในส่วนของ อ่า การ sparkling ก็จะแตกต่างกันตรงนี้นิดนึงนะคะ กับการอัดแก๊สหรือการนำเข้าไป แต่ว่าในส่วนของวิธีการทำเวลาก็ปัญหา เชื่อแน่ว่าก็คงจะต้อง จะต้องเกิดปัญหาขึ้นในการกระบวนการการทำอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราขออนุญาต
ค่ะ
เอ่อ พักกันสักครู่ เดี๋ยวเรามาพบกันอีกครั้งในช่วงที่สองค่ะ
สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
เอส ดี จี Impact Ranking เป็นเครื่อง
สืบสานประเพณีแห่งความงดงามของไทย ขอเชิญร่วมงานลอยกระทง มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสพสันงานซ้องสลอง คืนเพ็งเสงประทีปบูชา สมมาคงคา มหานาที มาร่วมปล่อยกระทงบูชาพระแม่คงคา สืบสานวัฒนธรรม และร่วมกิจกรรมดีๆ ที่จัดเตรียมไว้สำหรับทุกท่าน แล้วพบกันในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้ ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกา ณ สนามหน้าอาคาร หนึ่งร้อย ปี สมเด็จพระศรีนครินทร์ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม งานนี้จัดโดยองค์การนิสิต มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และกลุ่มนิสิตพลังสังคม มาร่วมลอยกระทงและเฉลิมฉลองคืนเดือนเพ็ญแห่งประเพณีอันทรงคุณค่าไปด้วยกันนะคะ
ทุกการขับขี่คือความรับผิดชอบ เมื่อเข้าใกล้วงเวียนชะลอความเร็วและเตรียมพร้อมให้ทาง ให้รถที่อยู่ในวงเวียนผ่านไปก่อนแล้วค่อยขับตาม เพื่อความปลอดภัยของทุกคน และอย่าลืมใช้สัญญาณไฟเลี้ยว เมื่อคุณต้องการเปลี่ยนเลนหรือออกจากวงเวียน การขับขี่ที่ปลอดภัยเริ่มต้นที่ตัวเรา ชาวมมส ขับขี่ปลอดภัยร่วมใจสร้างสังคมดี
Campus. Prepare yourselves for this momentous occasion, and congratulations on your achievements.
เราคือเพื่อนร่วมทางของคุณ เพลิดเพลินกับรายการดีที่ดี MSU Radio ร้อยสองจุดสองห้าให้ทุกวันของคุณสดใส สื่อสารจากความรู้สึก Feel good เติมเต็มทุกอารมณ์ MSU Radio หนึ่งสองสาม ห้าพันความรู้คู่ความบันเทิง เธอ
เล่าขาน
งานวิจัย
โลกกว้าง การค้นคว้าไม่สิ้นสุด
ความรู้ใหม่ค้นพบได้ทุกวัน เล่าขานงานวิจัย
เล่าขานงานวิจัย เรื่องเล่าสนุก
สาระครบครัน พบกันได้แล้ววันนี้ที่นี่เอ็มเอสยู
พบกันได้แล้ววันนี้ที่นี่เอ็มเอสยู Radio
Radio
ค่ะก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าสู่ในช่วงที่สองของรายการเล่าขานงานวิจัยนะคะและที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ด้านหน้านี้เป็นนวัตกรรมที่ท่านอาจารย์สิริพรพัฒนาจนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณค่านะคะอยากจะให้ท่านอาจารย์ได้
ค่ะ
แนะนำ ผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างว่ามีคุณสมบัติ อะไรบ้างค่ะอาจารย์เชิญค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมาก ตัวที่หนึ่งเนี่ย อันนี้ก็คือที่บอกว่าเป็นตัวแรกก็คือเป็นไซรัปจากมันแก้ว ก็คือเป็นไซรัปจาก จากพืชก็คือใช้ใช้มันแก้วนะคะ
ค่ะ
ตัวเขาก็คือจะ จะเป็นเหมือนน้ำผึ้งเลยค่ะ เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เป็นเหมือนน้ำผึ้ง นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกคือเขาลักษณะเด่นก็คือ
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ เขาจะมีอัตราส่วนของกลูโคสต่อฟรุกโตสต่ำ ฉะนั้นเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องภาวะลำไส้แปรปรวนทานแล้วก็จะไม่มีปัญหา
อ๋อค่ะ
แล้วก็แคลอรี่เขาต่ำกว่าน้ำตาลทั่วไปครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเขาเป็น เอ่อ เป็นน้ำตาลที่เป็น mixed sugar ก็คือผสมระหว่างฟรุกโตสแล้วก็ซูโครส
ค่ะ ค่ะ
แต่ข้อด้อยของเขาก็คือว่าพอเราเอามันแก้วมาแปรรูปแล้วเนี่ย พบว่ามันได้ยิวหรือผลผลิตมันน้อย
ค่ะ
ค่ะ ก็คืออย่างขวดเนี่ย อาจจะใช้ประมาณสักห้าโลหรือสิบโลอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้
ค่ะ
มันก็ถ้าพูดถึงแง่ของเชิงเศรษฐศาสตร์หรือเชิงพาณิชย์เนี่ยมันไม่คุ้มทุน เพราะว่าเราจะไม่สามารถแบบอัพราคาในราคาแพงๆได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ก็เป็นอันนี้ก็คือมองตอนนี้ที่ที่เรากำลังดีลก็คือจะมีตลาดจากประเทศจีนที่เขาสนใจหรือกลุ่มคนที่รักสุขภาพ
ค่ะ
เพราะอย่างอย่างตอนที่ไปงาน โอ วอลแฟร์เนี่ยค่ะ ก็คือจะเห็นว่า จะมีกลุ่มคนที่เขารักสุขภาพก็คือเขาอะจะเอาน้ำตาลของตัวเองมา แล้วก็มาชงกาแฟ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะจะไม่ให้เอาน้ำเป็นน้ำตาลของทางร้านเขาจะไม่ไม่
ค่ะ
trust หรือไม่เชื่อใจอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อันเนี้ยก็มีคนที่สนใจแล้วก็อย่างตอนนี้ก็มีออเดอร์เข้ามาค่ะ ส่วนวันนี้ของวันนี้ที่เราที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นก็คือเรื่องของ wine non al ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นระบือ wine non al ระบือ
ไวน์ระบือ non al
non al ก็จะมีสองตัวก็คืออันนี้เป็นระบือเป็น
ค่ะ
non al sparkling wine
อ๋อค่ะ
แล้วก็ตัวนี้เป็นจีคาซ่าค่ะ เป็น non al sparkling wine เหมือนกัน
ความแตกต่างก็คืออย่างเมื่อสักครู่ที่บอกไปแล้ว
อ่าอย่างที่บอกค่ะใช่ อันนี้ของเด็กค่ะ เย้ยวเย้ยวดิ้นไปด้วยได้
ค่ะ
แล้วก็ถือขวดไปด้วยได้
ค่ะ
อันนี้ออกเป็นของผู้ใหญ่สักหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามถ้าเราแบบเอามายื่นแค่นี้มันไม่ มันไม่โอเคใช่ไหมคะ เราต้องได้ลองชิมกัน
ค่ะ ฉันค่ะอยากรู้รสชาติแล้วค่ะว่ารสชาติแต่ละชนิด
ใช่ใช่ใช่ค่ะค่ะ ว่ามันเป็นต่างกันอย่างไรค่ะ
จะมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ ว่าเราจะมีสองกลุ่มนะคะจะใครขออนุญาตให้ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นก่อนนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
มันก็จะมีฟองอากาศเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตชิมนะคะ
ค่ะ เด็กเลยถูกไหมคะ
มีความแตกต่างจากจาก เอ่อ ไวน์แต่ละแต่ละตัวจะมีรสชาติเฉพาะ ของของเขาใช่ค่ะตัวนี้ก็จะเอ่อยกมาอีกระดับหนึ่งเป็นกลุ่มวัยทำงานกลุ่มเอ่อผู้ที่
ของเขาใช่ค่ะใช่ ค่ะ รักสุขภาพ
เอ่อรักสุขภาพ
อยากสังสรรค์ด้วย
ซึ่ง ใช่ค่ะจะได้ผิวพรรณทั้งทั้งผิวพรรณและทั้งไฟเบอร์ตัวนี้ประโยชน์จะเยอะในส่วนตัวนี้รวมกันตัวนี้นะคะ
ค่ะ อ่าใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีหลายๆคนที่แบบว่าซื้อไปทานวันละแก้ว
อ๋อค่ะ
แล้วก็ปิดจุกไวน์เก็บไว้แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ทานอีกทานเหมือนกับ เหมือนกับจะบำรุงหัวใจทานวันละแก้วอย่างเงี้ยค่ะเหมือนทานไวน์วันละแก้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ ขออนุญาตถามอาจารย์นะคะว่ากรณีที่เราทานไม่หมดอย่างเนี้ยค่ะเราเปิดแล้วเราปิดจุก
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่ง
ได้
อ่าวันละแก้วถูกต้องไหมคะ
หมายถึงว่าอันนี้ไม่ใช่ข้อบ่งชี้นะคะ
อ่ะใช่ใช่ใช่ค่ะไม่ค่ะหมายความว่าอยากจะอยากจะถามว่า
ค่ะ เก็บได้
เก็บได้คุณสมบัติในการเก็บของของวิธีการแบบเนี้ยจะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่คะ
ก็เอามัน เออ
เพราะว่าเราเปิดแล้วแต่เราทานไม่หมด
คืออย่างนี้ค่ะ เราไม่เคยเห็นว่ามันอยู่เกินหนึ่งสัปดาห์ <laughs> ส่วนมากก็เดี๋ยวก็จะเวียนกลับมาทานอีกเพราะเพราะหนึ่งคนชอบไวน์น่ะเขาจะอยากทานไวน์อยู่แล้วแต่ข้อจำกัดคือพอเขาทานไวน์แล้วเขาจะเมาถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ฉะนั้นเขาก็จะรู้สึกว่าเออเขากินได้ไม่เยอะ
ค่ะ
อาจจะกินแค่พอเจริญอาหารกินกับไวน์ขาวกินกับเนื้อขาวไวน์แดงกับไวน์เนื้อแดงที่เขาว่ากันนะคะแต่พอเป็นตัวเนี้ยเขากับนั่งทานในที่ทำงานได้อย่างเงี้ยจิบไปสบายๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ มันก็เลย ไม่เคยได้เก็บนานสักครั้งแต่ถามว่าเก็บได้ไหมเก็บได้มันจะมีจุกที่เป็นจุกไม่ใช่จุกคอกมันจะเป็นจุกเฉพาะที่จะเก็บค่ะก็ปิดแล้วก็เก็บได้เก็บในตู้เย็นค่ะความซ่าถ้าอยู่ในอุณหภูมิตู้เย็นก็จะไม่ได้แบบอากาศหรือคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะไม่ได้ไหลออกมา
ใช่ค่ะจุก ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็จะเก็บได้เป็น อืมเป็นอ่ะจะเรียกว่าสองอาทิตย์แล้วกัน
อ๋อค่ะ
ค่ะค่ะ
คราวเนี้ยปัญหาและอุปสรรคในการกระบวนการทำงานหรือกระบวนการผลิตไวน์เนี่ยเอ่อ มีมากน้อยขนาดไหนคะอาจารย์
อืม คือถามว่า ตามถูกไหมคะ เธอดื่มฉันดื่ม
ค่ะ
แต่ฉันยังอยู่ในกฎในเกณฑ์ถูกไหมแล้วเดียวกันฉันมีข้อดีคือดูแลสุขภาพฉันด้วยส่วนท่านเธอเธอดื่มดื่มไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็น่าจะ
ค่ะ
ถามว่ามันควรจะต่อต้านไหมถ้าถ้าพูดว่าเอาอย่างนี้ ถามนี่ตอบยากเลยนะคะคือจะตอบว่า ไวน์มีประโยชน์ มันก็ไกลเลยในแง่ของในแง่ของจริงๆแล้วเขามีประโยชน์เพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีพวกแอนโทไซยานินนะคะมีฟลาโวนอยด์นะคะแต่อะไรก็ตามอย่าว่าแต่ไวน์เลยค่ะแม้ว่าข้าวน้ำตาลน้ำปลา
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การดื่มจะต้องอยู่ในปริมาณที่เหมาะสม
ปริมาณที่กำหนด ค่ะใช่
ใช่ค่ะแล้วก็มีคำถามว่า อ่าคำถามแรกที่จะเจอคือว่าเออแล้วคนเป็นเบาหวานดื่มได้หรือเปล่านะคะอย่างวันนี้ตอบได้เลยว่าระบือเนี่ยสามารถที่จะคนเบาหวานดื่มได้ไม่ทำให้น้ำตาลเลือดสูงเพราะว่าเราดึงน้ำตาลดึงน้ำเราดึงให้เหลือน้ำตาลเฉพาะที่เป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Brix เดิมของแอลกอฮอล์
ค่ะ
ชั้นที่เราดื่มตอนนี้แปด Brix นี่คือน้ำตาลของแอลกอฮอล์น้ำตาลของคนน้ำตาลของมันแก้วอย่างเดียว
ค่ะ
ค่ะซึ่งน้ำตาลของมันแก้วก็เป็น องค์ประกอบใหญ่ก็คือเป็นอินูลินอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นก็จะค่อนข้างจะปลอดภัยแต่จีคาซ่าเนี่ยเป็นของวัยรุ่นเนี่ยก็ให้เด็กๆเขาดื่มไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วผลการตอบรับของกลุ่มลูกค้าค่ะเชิญค่ะ
ได้ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะ
คือทั้งในส่วนของสลับมันแก้ว
ค่ะ
ในส่วนของ non L sparkling wine เอ่อ
ค่ะ
non sparkling wine มันแก้วเนี่ยนะคะตอนนี้เราเปิดรับทุกประเภทเลยไม่ว่าจะเป็นสนใจผลิตภัณฑ์จะมาร่วมทุนกับเราหรือจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะเรายินดีที่จะ
ค่ะ
เจรจาด้วยทุกประเภทนะคะเราเราพร้อมมากว่างั้นเถอะนะคะค่ะแล้วก็นี้ถ้าเกิดสนใจติดต่อเนี่ยติดต่อได้โดยตรงเลยค่ะที่ที่ตัวเราเองก็คือชื่อสิริพรลาวัลย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยู่คณะเทคโนมหาวิทยาลัยมหาสารคามเบอร์โทรศัพท์ก็จะเป็นศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า หก สองกับศูนย์ หก สาม สอง หก ห้า สอง ห้า ห้า หกค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอเอ่อเบอร์โทรที่สามารถที่จะติดต่อท่านอาจารย์ได้
ได้ค่ะได้ ค่ะ แล้ว ค่ะแล้วก็ยังมีเบอร์ติดต่อกับ
กันนะคะ
พร้อมจะวิ่งไปด้วยกันหรือยังครับ